สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ นุ้ยมีข่าวจากประกันสังคมมาฝากทุกคนค่ะสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ค่ะ ในกรณีที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ว่ามีสิทธิ์ได้รับอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดกันนั้น นุ้ยขอกำลังใจจากทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม สิทธิประโยชน์กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ค่ะ ในกรณีที่เป็นโควิดนะคะ มีสิทธิ์ได้รับเงินดังนี้ค่ะ หนึ่ง เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สามร้อย บาทค่ะ ในกรณีที่เข้ารับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในค่ะ ก็อยู่ในโรงพยาบาล ในโรงพยาบาลสนาม หรือ Hospital นะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง วันขึ้นไปค่ะ สอง เงินทดแทนการขาดรายได้วันละ สองร้อย บาทค่ะ กรณีที่แพทย์เนี่ยมีความเห็นให้เราหยุดพักรักษาตัวหรือพักกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ หรือแยกกักตัวในชุมชนค่ะ ตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปค่ะ และ สาม กรณีสุดท้ายนะคะ เงินทดแทนการขาดรายได้ครั้งละ ห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะ เฉพาะผู้ประกันตนทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองค่ะ กรณีที่ไม่ได้รับการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในและไม่ได้มีความเห็นของแพทย์ ให้หยุดพักรักษาตัวหรือพักกักตัวค่ะ โดยต้องมีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงานนะคะ เงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์ค่ะ ผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว สามในสี่เดือนก่อนเดือนที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนค่ะ หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย